ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Dish it my way วันนี้ทางรายการจะมาทำการประยุกต์อาหารใส่ถุงปกติ ให้เป็นอาหารสุดรสหรูบนโต๊ะอาหารของคุณ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ เมนูอาหารวันนี้ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำกันนั่นก็คือหมูตุ๋นนาย เอ็กซ์ ค่ะ ซึ่งหมูตุ๋นที่นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แต่อะไรคือความพิเศษของเมนูอาหารในวันนี้ เราลองไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
ชื่อเป้นะครับเป็นเจ้าของร้านนายเอ็กซ์หมูตุ๋นอยู่ในซอยสลุยครับ ที่เป็นอาหารจานเด็ดของที่ร้านนะครับก็คือหมูตุ๋นหมูตุ๋นที่เราเนี่ยใช้เนื้อหมูส่วนที่นุ่มที่สุดมาใช้ในการตุ๋นผ่านเครื่องผ่านเครื่องตุ๋นที่มีส่วนผสมของสมุนไพรด้วยแล้วก็ใช้เวลาที่ตุ๋นที่เหมาะสมที่สุดครับเพราะฉะนั้นหมูตุ๋นของเราจะนุ่มมากเลยครับเชิญเชิญลองกันได้เลยครับ
หมูตุ๋นของนาย เอ็กซ์ ก็ต้องบอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมมากนะคะ น้ำซุปมีความพอดีในตัว บวกกับเนื้อหมูที่ถูกตุ๋นมาเป็นระยะเวลานาน ทำให้รสสัมผัสที่เวลาเรากัดลงไปนั้น เรียกได้ว่าแทบจะละลายในปากกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจจะมาลิ้มลองความอร่อยของหมูตุ๋นนาย เอ็กซ์ ก็เชิญได้นะคะ ที่ซอยเซนต์หลุยส์หรือว่าสาทรซอย สิบเอ็ด สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยค่ะ ได้ลิ้มลองความอร่อยกันไปแล้ว แบบนี้ก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องซื้อติดมือกลับบ้านไปด้วย แต่ดูสิคะ ที่นี่เขาเสิร์ฟกันด้วยหม้อไฟ กลับบ้านไปเราก็ไม่มีหม้อไฟ จะทำยังไงให้เมนูหมูตุ๋นของเราเลิศหรูบนโต๊ะอาหาร ช่วงหน้าค่ะ เชฟก้องจะมานำเสนอวิธีการจัดเมนูอาหารวันนี้ให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นบนโต๊ะอาหารที่บ้านของคุณเลยทีเดียว